คนยกเท้าซ้ายขึ้นอ่า ไปนะหนึ่ง เท้าซ้ายยกเลยห้าเท้าซ้ายยกขึ้นเจ็ดแปดเก้า สิบ โมโมเอะเอาทางนี้คืออุ้ยโมโมเอะทำได้ด้วย แปด เก้า สิบ โอเค ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดขออีกทีหนึ่งยี่สิบเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้าตรงๆเดี๋ยวกระดูกเดียว สามสี่เอาขึ้นห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคขยับขามาอีกสิบนะ ถือว่าเก่งมากสาม ขาชิดกันหนึ่งสองสามยืดส้นเพิ่มมานับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค เอ โอเคไม่เป็นไร แม่เราหมดโอเคตอนนี้เนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ อย่ามองพื้นทำไมเจ้าเลยมองอะไร เออคนอื่นมองอะไร จับมือดีขึ้น โอ้ แล้วเดินกลับหายใจเข้าเอพูดเลยโอเค
ก็อยู่ที่บ้านของคนเก่ง
โอเคเอาใหม่ก็คือ
ร้องมาเป็นเพลงได้ไหม ก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้ และพร้อมจะมือไปหยิบดาวดวงนั้นก็เก่งที่ฉันมีเธอเสมอ
ดีมาก
เก่งที่เธอชอบมีน้ำใจ เก่งที่เรารับผิดชอบตัวเองได้
หายใจเข้าแล้วพูดต่อ
และพร้อมจะมือไปหยิบดา
เอ
วดวงนั้นที่บ้านคิตามุระ ที่บ้านคิตามุระ
โอเคเอาเอาเอาใหม่เอาเอาเอา
ที่บ้านคิตามุระ
ครับ มา
ที่บ้านคิตามุระ
ดีมาก
มามาพวกเรามาร้องเพลง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ มามาพวกเราขึ้นบันได ขึ้นไป
ไปโอ้ยโอ ดี
มามาพวกเรามาร้องเพลง บรรเลงบันดาลบันเทิงในหัวใจ
โอเคอ่ะสองสามไปเดิน
ไปหยิบดาวนั้นของตัวเอง
โอเคหันหลังไปเดิน
ต้นไม้มันเป็นไร
โอเค ปล่อยเข้าหายใจเข้า นะหายใจเข้าหนึ่งสองสามไปเดิน มองตาหล่อมากยิ้มด้วย ไป ตอนเดินไปมองกระจกทำไมเดินแบบก้มหน้า จับเลย ไปหนึ่ง สองวางสามไปหนึ่ง สองโมเอะ สาม พับเอ็มหนึ่งเตะสองวางสามหนึ่งเตะสองวางสามหนึ่งเตะสองวางสามเอาส้นเท้าวางหนึ่งเตะ สองวางสามเส้นตรงหนึ่งเตะสองวางสามโอเคไหม เตะแล้วส้นลงดีค่ะไป เตะเอาส้นลงปึ๊บไป เตะเอาส้นลงปึ๊บ เอาใหม่ หนูเดินเข้าไปเดินไม่ต้องก้าวยาวขนาดนี้ปุ๊บเตะเตะเอาส้นลงเอาส้นลงส้นส้นส้นลง เอาส้นลงโอเคไป อ่าไปเดินถอยปุ๊บเอาส้นลง ส้นลงไปถอยเดินเอาส้นลงเอาส้นลงไปไปปุ๊บเอาส้นลงดีขึ้นเอาส้นลง ทับทีมเอาส้นลง โอเค ปึ้งก้าวตรงๆไปฟึบ and ปั๊บก้าวตรงๆปึ้งปึ๊บ and ปั๊บก้าวตรงๆปึ้งไป ปึ้ง front flex ไปถอยถอย flex ถอยถอย flex ไปถอยถอย flex ไปถอยถอย flex โอเคไหมครับเข้าใจไหมอ่ะกลับไปวาง ยกเตะวางส้นลงยกเตะวาง ยกเตะวาง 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 ยกเตะวางอ่ะโอเคไหมเข้าใจยัง ส้นลงสวยค่ะปึ๊บ เตะส้นลงสวยค่ะ ปึ๊บเตะส้นลง บิดนะไป ปึ๊บเตะไป ปึ๊บเตะลงสวย ยกเตะวาง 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 ยก เตะ เก้าโอเคยกเตะเก้าดีเข่ายังงอ เตะเก้าเตะไปก่อนเตะตรงๆเก้าเออ and ฟ้า and ปึ๊บดีค่ะปึ๊บไป and เตะส้นลงดี and เตะเตะ ลงไป ยกเตะตรงแล้วเฟกอ่าดีขึ้น ปึ๊บ and ฟ้า and ฟ้า and โอ้เตะดีอ่ะ โอ้ ไปไปเตะก่อนอย่าเพิ่งรีบเตะเตะก่อน ดีอย่า ด้านหลังโอเคครับดีเอาส้นลงอ่าสติปึ๊บปา อ่าปึ๊บเตะส้นลงดีครับอ่าเตะเอาส้นลง ปึ๊บเอาส้นลงดีปึ๊บเอาส้นลงปึ๊บปึ๊บเอาส้นลงส้นลงนะลูกไคจิ ปึ๊บเตะเอาส้นลงอ่าไคจิดีสติ ปา ปึ๊บลงโอเค ปา ปึ๊บดีมากอัพเซอร์ ปึ้งและลงดี ปึ๊บแอนอย่าหมุนเท้านะคัตสึเวลาเดินปึ๊บ แอนเท้าขึ้นลงไปยกก้าวเตะไป ปึ๊บยกก้าวเตะดียกก้าวเตะไป ยกก้าวเตะ ยกก้าวเตะไปมองตาตัวเองในกระจกยกก้าวเตะไปยกยกก้าวเตะอีกสองที่ยกยกก้าวเตะไป ยกก้าวเตะอาโอเค ไป เก่ง ดี ยกเตะวาง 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 กูก็ดี เดิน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 แอนเดินไขว้ ไขว้ แตะ โอเค อ่ะลูก ก้าว และ turn spot ฝ่าและ turn โอเค แอน คนเดิน เดินเดินเดินปุ๊บไขว้ซ้าย แล้วหยุดไว้ ไขว้ขวา และแตะ มอง แอนมอง แอนมองลูดเท้าเข้ามา มองไปเก่งมากก้าวและก้าวสั้นเขย่ง turn โอเคค้างไว้นะเขย่งนะทิ้งน้ำหนักลงขาหลัง และ turn spot ไปเดินขาซ้ายก่อนไปเดิน โอเคเดินไปเลย ชายเดินโป๊กแอนปั๊บโพสยืนนิ่ง มองซ้าย มองขวา และวาดขามองไปทางนี้ก่อนมองทางนี้ก่อนเปิดสปอร์ตหน้ากระจกทางนี้ดี และ เบี่ยงมองนี้ และมอง โอเคไหมครับ เข้าใจไหมอ่ะเอาแค่นี้ก่อนไปเริ่มก่อน ไปแต่ แต่ยังไงใช้นิ้วโป้ง อ่าปึ๊บไป มองแอนลูกเก้าเทิร์น สวยสปอร์ต ไปเดินดีไปแล้ว เธอแล้วแต่ขาข้าง ปึ๊บแต่ อ่ะเก้าลูด ไป แล้วตัวนี้คิดยังไงไม่ได้สองสามไปเดิน ไปเดิน ไขว้ ไขว้ แต่อากิดูนะเวลาแตะใช้แค่นิ้วโป้งนะ ไปมอง แอนมองเฟิร์สไปลูด เก้าเทิร์น ปอดและเดินไป โอเค กลับมาเฟิร์สแตะ ลูด พลิก และเดิน โอเคไหม โอเคไหมที่ทำ เดินมา สวย ไหว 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 แตะ ไปมอง แอนมอง มอง ลูดไปแอนปั๊บ เปิดและเดิน ไป เห็นแล้วพอน้องไปอยู่ ไปก่อน เดินกลับมาแล้วแตะขา เออ ลูด ตัวเราแล้วเดินโอเคไป เออดีค่ะปุ๊บไขว้ ไขว้ แอนไขว้และแตะ โอเค แอนมองซ้าย มองขวา มองตรงลูดไปเก้า แอนเทิร์น ทิ้งน้ำหนักยังไงขาหลังทิ้งน้ำหนักลงขาหลังลูกยกขาหน้าขึ้นตามไปเดิน โป๊ะ มอง แอนมอง ปั๊บไป เฟิร์ แอนหันปั๊บหยุดหนึ่งสองไปมอง ฝึกและมองหนึ่งสองไปเย็นปั๊บ สปอตไป โอเคและฝึก มองแอนเปิด ดี ดีขึ้น ไปโค้ง มอง แอนมองปึ๊บไปหมุน ไปปึ๊บ หมุนได้ไง เอาใหม่หนึ่งสองสามไปหมุนปึ๊บและมอง หนึ่งสองสามห้า ปึ๊บแอนมอง ไปถอย ปึ๊บมองกระจกมองกระจกเอาใหม่ท่านี้ใหม่มองกระจกไว้หนึ่งสองสามปึ๊บมองกระจกปึ๊บ แอนปึ๊บไปเดิน ไปหาปึ๊บมองหนึ่งสองสามไป อ่าแสดงดีๆไม่ไม่ไม่เดินธรรมดาเลยเดินธรรมดาหนึ่งสองสามไปเดินเอามือลงอ่า ช้าช้าเดินช้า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 ลงอ้าขา ลงต่อเลย มองตรงนี้ไป ถอยหลังมา อ่าเปิดเดินเปิดหน้าที่เดิม เปิดจากเอวลงกระเป๋าไว้ อ่าไปแล้วถอยมา ถอยมาก้าวขานี้ก้าวขาหน้าก้าวขาหน้าให้ก่อนอ่าถอยขานี้มาเหมือนเดิม อ่า สปอตกลางสปอตหน้าเดินช้าเดินเร็ว เดินโอ้ อาขา มองไปกระจกมาหน้านิดเดียวนิดเดียวอ่า หันหน้ามาดีมากตรงโอเคถอยมา ไม่ใช่อ่าไม่ก้าวตรงกันหนึ่งสองสามถอยมา อ่า จับเอว โอเคแล้วก้าวตรงอีกหนึ่งทีปั๊บ เปิดและก้าวหันเลยไปเดินตามโอเค เออไป โอ้ ปึ้ง มอง แอนมองปึ๊บไปหมุน ปากลงกระเป๋าหมุนแล้วหยุดหันมามองทางนี้ปึ๊บไปหมุน และมองยิ้ม และถอย เอาไหม กูก็หนีหน่อยลูกกูก็หนีครับอ่าโอเคไป และไขว้ และแตะ มองซ้าย มองขวา มองตรง ลูดเท้า ก้าวและเชิญมองกระจก หัน ไปเดินสามไปเดินแบบมือน้อยๆอ่ะแกว่งได้แต่แกว่งน้อยๆโอเค อ่ ขา นี่ มองช้าๆยิ้ม ยิ้มตามองไปที่ปลั๊กไฟแล้วมองตรงกลางปาหมุนหลังเฟิร์ส มานี้เฟิร์สแล้วมอง โซเลนเอาขามา โอเค ถอย เอาใหม่สิ กูเกิลปิดปากถอย เอาใหม่ Google หนึ่งสองสามถอยตรงกูอ่ะดูเฟิร์สไป แล้วมองเดิน เฟิร์สอ่าหันมาฟ้า ยังไม่พูด ยิ้มมือลงขอบคุณค่ะขออีกทีหนึ่งนักเรียนทำความเคารพ เอามือขึ้นเอามือลงพูดขอบคุณค่ะ ครูเอขอบคุณค่ะอองตองขอบคุณค่ะโมโมเอขอบคุณค่ะทัพทีม
ไปหยิบดาวนั้นของตัวเองดาวนั้น